ประเทศไทยมากกว่าจุดหมายปลายทาง ที่นี่การเดินทางเต็มไปด้วยเรื่องเล่าและหัวใจที่หวงแหนธรรมชาติ จากมหานครที่ไม่เคยหลับไหล สู่หมู่บ้านที่ใช้ชีวิตอย่างสงบ จากท้องทะเลสีคราม ถึงขุนเขาที่ปกคลุมด้วยหมอกจาง ทุกเส้นทางคือแรงบันดาลใจใหม่ที่ทำให้เราไปถึงและยังได้เข้าถึง กรุงเทพ เมืองหลวงที่เต็มไปด้วยจังหวะชีวิตอันเร่งรีบ การเดินทางเพื่อธุรกิจก็กลายเป็นประสบการณ์ที่เติมเต็มหัวใจได้ การล่องเรือ Heritage Cruise บนเจ้าพระยา เผยให้เห็นภาพอดีตและปัจจุบันที่เชื่อมถึงกัน ผ่านรสชาติอาหารไทยที่เล่าตำนานความเป็นสยาม และสปาที่หยิบภูมิปัญญาสมุนไพรมาเยียวยาใจร่วมกับศาสตร์สมัยใหม่ ในภูเก็ต ความหรูหราเชื่อมโยงกับวัฒนธรรมและสิ่งแวดล้อม จากรีสอร์ทที่ให้แรงบันดาลใจ กลมกลืนไปกับผืนป่าและผืนน้ำทะเลสีคราม ไปจนถึงถนนเมืองเก่าที่เต็มไปด้วยสถาปัตยกรรมประวัติศาสตร์ และหัตถกรรมร่วมสมัยที่เกิดจากฝีมือคนในพื้นที่ ทุกสิ่งล้วนสะท้อนว่าการเดินทางเชิงธุรกิจและการพักผ่อนสามารถก้าวไปพร้อมกันกับการให้คุณค่าแก่ทั้งอดีตและอนาคต ตราด เกาะหมากคือเกาะเล็กๆที่กลายเป็นแบบอย่างการท่องเที่ยวโลคาร์บอน นักท่องเที่ยวเลือกใช้จักรยานแทนรถยนต์ ลิ้มรสอาหารที่ปลูกจากแปลงเกษตรอินทรีย์ และร่วมกันฟื้นฟูทะเลด้วยการทำปะการังเทียม ที่นี่ทุกกิจกรรมคือการลงมือจริงเพื่อรักโลก ไม่ใช่เพียงการพักผ่อนชั่วคราว และที่กระบี่ การผจญภัยกลายเป็นวิถีที่เชื่อมโยงกับสิ่งแวดล้อม การพายคายักท่ามกลางป่าชายเลน พาใจไปสัมผัสชุมชนท้องถิ่นกลางสวนยางพารา การจิบเครื่องดื่มจากผลผลิตท้องถิ่น และการพักรีสอร์ทที่ขับเคลื่อนด้วยพลังงานสะอาด ล้วนทำให้เห็นว่าการอนุรักษ์และความรับผิดชอบต่อโลก นักท่องเที่ยวทุกคนก็สามารถร่วมเดินไปด้วยกันได้ จันทบุรี ดินแดนที่ธรรมชาติและการเรียนรู้เดินคู่กัน ริมชายหาด คลื่นสอนให้เราเคารพพลังทะเล ชวนให้ช้าลงและเรียนรู้จากธรรมชาติ จากห้องพักรีสอร์ทติดทะเลที่เน้นการออกแบบกลมกลืนกับธรรมชาติ และตอบแทนคืนให้ทะเลในทุกวัน ที่ศูนย์ศึกษาการพัฒนาอ่าวคุ้งกระเบน บนเส้นทางศึกษาธรรมชาติ บอกเล่าความสมดุลของระบบนิเวศ และที่เนินสูงเลียบชายฝั่ง ภาพวิวทะเลเปิดกว้าง บอกเราว่าธรรมชาติคือศิลปะชิ้นเอกที่มนุษย์ไม่มีวันสร้างทดแทนได้ ลำพูนลำปาง สองเมืองเก่าที่บ่มเพาะวัฒนธรรมมาเนิ่นนาน ย่านเมืองเก่าชวนให้เราชิมอาหารที่หอมรสพื้นถิ่น และดื่มด่ำกับเครื่องดื่มที่ถูกนำมาเล่าใหม่ให้ทันสมัย ท่ามกลางสวนไม้ไทย เปิดประสบการณ์สัมผัสดินกับสลาท้องถิ่น และชมงานศิลป์ที่เกิดจากความศรัทธาบนถนนสายเก่า รถม้าและวัดเก่าแก่ยังคงต้อนรับผู้คน และในเรือนเก่าบ้านเจ้าพระยา งานศิลป์และรสชาติร่วมสมัยถูกนำมาเล่าใหม่อย่างสร้างสรรค์ ท้ายที่สุดเซรามิกที่ยังถูกปั้นด้วยมือ ย้ำเตือนเราว่า ศิลปะคือชีวิตที่ไม่มีวันหมดอายุ เชียงใหม่ เมืองที่ชวนให้เราหยุดพักและฟังเสียงภายในจากการจิบกาแฟริมลำธาร ฟังเสียงน้ำตกและใบไม้พัดไหว หรือจะทอดสายตาชมศิลปะนาข้าวในหมู่บ้านกลางหุบเขา อิ่มเอมกับรสชาติอาหารโบราณที่เก็บรักษาความทรงจำ ไปจนถึงเส้นทางสปาที่ผสมผสานภูมิปัญญาล้านนากับศาสตร์การบำบัดสมัยใหม่ ทุกประสบการณ์คือการฟื้นฟูทั้งร่างกายและจิตใจ และที่สุพรรณบุรี สุขภาพไม่ใช่แค่ร่างกาย แต่คือความสุขใจที่เกิดจากชุมชน ทุ่งนาเขียวขจี งานจักสาน ภูมิปัญญาที่ยังคงอยู่กับวิถีชีวิต เสียงหัวเราะกลางโคลน การไหว้พระกลางหุบเขา และที่พักที่ออกแบบอย่างกลมกลืนกับสิ่งแวดล้อม สุขภาพที่แท้จริงจึงไม่ได้อยู่เพียงในกาย แต่คือความสมดุลในวิถีชีวิตทั้งหมด ริมฝั่งโขงที่หนองคาย ความศรัทธาถูกถักทอเข้ากับวิถีชีวิต การพับนกมงคล การลอยกระทงใบตอง และอาหารมงคลจากพืชพันธุ์พื้นถิ่น ทุกกิจกรรมสะท้อนสายใยระหว่างความเชื่อกับธรรมชาติ อุดรธานี ความเชื่อยังปรากฏผ่านพิพิธภัณฑ์ที่เก็บรักษาพระธาตุอันทรงคุณค่า และโรงแรมใหม่สะท้อนการออกแบบที่ไม่ทิ้งรากเหง้า ผสมผสานความหรูหรากับวัตถุดิบท้องถิ่น หรือจะออกจากเมืองไปนั่งเรือไหว้พระกลางน้ำ ชมทะเลบัวแดงที่ธรรมชาติรังสรรค์เพียงปีละครั้ง และในภาคใต้ที่ชุมพรและระนอง ความเรียบง่ายคือความสุขแท้จริง เกาะพิทักษ์ เกาะเล็กที่ยังคงวิถีประมงดั้งเดิม มีโฮมสเตย์ที่ต้อนรับผู้มาเยือนราวกับเป็นครอบครัว อุทยานทางทะเลที่ยังคงความอุดมสมบูรณ์ น้ำตกใหญ่ทอดตัวจากเขาสูง สัญลักษณ์เมืองระนอง ชวนให้แวะเวียนเข้าไปหา รวมถึงจุดท่องเที่ยวบ่อน้ำแร่ร้อนที่หล่อเลี้ยงชุมชน นี่คือการท่องเที่ยวที่สร้างความหมายใหม่ให้ทั้งผู้มาเยือนและคนพื้นถิ่น จากกรุงเทพสู่ภูเก็ต จากทะเลตะวันออกถึงทะเลอันดามัน จากหมู่บ้านบนเขาสูงถึงชุมชนลุ่มแม่น้ำ ทุกเส้นทางคือเรื่องราวที่พาเราเข้าใจธรรมชาติ รู้จักผู้คน และเรียนรู้ที่จะใช้ชีวิตอย่างสมดุล มีอีกหลากหลายเส้นทางที่กำลังร่วมสร้างการท่องเที่ยวไทยอย่างยั่งยืน และนี่คือคำเชิญชวนให้คุณร่วมเดินทางไปด้วยกัน การเดินทางที่ไม่ได้พาเราแค่ไปถึง แต่ทำให้เราได้เข้าถึงความหมายแท้จริงของการท่องเที่ยว